เอาจริงๆมันมาถึงจุดซื้อกินได้เพราะว่ามันโดนหลอกมาเยอะพี่แพทหนูคุยกับเขาหนูรักเขามากเที่ยวด้วยกันอยู่ด้วยกันสักพักหนึ่งเขาก็เริ่มพูดเรื่องปัญหาชีวิตของเขาละว่าเกิดอะไรขึ้นกับเขาแบบที่บ้านเขาไม่มีเงินส่งเรียนเว้ยอะไรประมาณนั้นเขาเลยต้องแบบไปทำงานแล้วก็เลยเฮ้ยเราแพ้ความน่าสงสารเพราะตอนเด็กบ้านหนูก็จน
เขาใช้เวลาแค่ไหนในการที่ คุยกับเรานานแค่ไหนจนเขามาพูดปัญหาชีวิต
โอ้จริงๆอะ
2 ชั่วโมง
หนูรู้จักเขามาประมาณ
คุยกัน2ชั่วโมงหันไปเรามีปัญหา นี่เหรอวะ
จริงๆอะหนูรู้จักเขามาปีนึงแล้วแต่เพิ่งได้แบบว่าสนิทกันสักประมาณ2 เดือนเขาก็เลยบอกว่า จะหยุดเรียน
อุ้ยน่าสงสาร
น่าสงสารพี่การศึกษาคืออนาคตของชาตินะคะ
ก็ใช่อะดี
ใช่ไหมล่ะ
แล้วเราทำยังไง
เท่าไหร่
โอ๊ย
ค่าเทอม
เขาเรียนอยู่ชั้นไหน
ฉันโอ้โห มหาลัย
อุ้ยอย่างนั้นก็ต้องราคาค่อนข้าง
ค่อนข้างสูงนิดนึงสักเรียนแพงด้วยอีเหี้ย ก็เขาจ่ายไป
ก็จ่ายไป
เราก็บอกตั้งใจเรียนอาทิตย์ต่อมาเขาเปิดตัวกับแฟนคนใหม่
คือเราโดนเทแบบ
โดนเทแบบ
ไม่มีแบบวี่แววหรอ
ไม่มีวี่แววไม่ดูไม่ออกเพราะว่าคุยกันมาตลอดในหนึ่งอาทิตย์ต่อมาหลังจากที่โอนไป
ก็ยังคุย
ก็ยังคุยก็บอกเขาก็แบบจะไปเรียนไปนู่นไปนี่ก็ยังคุยตลอด
แล้วเราไปเห็นหรืออะไรยังไงถึงทราบข่าวเรื่องเขาเปิดตัวกับคนใหม่
แค่วันเดียวที่หนูไม่ตอบเขาเพราะหนูทำงานยุ่งมากกว่านั้นอะอีกวันหนึ่งเขาก็เริ่มลง story คนนั้นเลยหนูไม่ถามเหมือนพอหนูหายไปวันเดียวคือเขาหายไปเลยอะ
เขารอเวลานี้
รอวันที่หนูหายไปวันเดียวนี่แหละ
สุดยอด
ใช่
นี่มันเตรียมการไว้แล้วนะ
ใช่เหมือนเขาคุยซ้อนแหละแต่หนูไม่เคยทักไปทวงถามหรืออะไรเลยนะเรื่องค่าเทอมอะไรเงี้ยสุดท้ายอนาคตของเด็กก็สำคัญที่สุดค่ะ
สุดยอด
หนูนี่แหละคือ รัฐบาลใหม่ที่แจกค่าเทอมเด็ก
ตูนมีแต่ให้
มันไม่ได้เสียใจที่เราถูกหลอกเงินแต่เสียใจที่ว่าอ้าวที่เราคุยกันมาทั้งหมดคืออะไร
อีกเคสหนึ่ง
คนนี้ก็คุยกันสักพักหนึ่งแต่อันเนี้ยไม่รู้ทำไมหนูถึงให้เขาง่ายมาก
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าเขาหล่อช่วงยีคบกันเนี่ยมันไปคบกันสั้นมากประมาณเดือนหนึ่งแต่เขามีปัญหาเยอะมาก
ตูน 20G
<laughs> มีปัญหาเยอะมากคือมีปัญหาเรื่องเงินเขาบอกว่าเนี่ยเราขอยืมเงินหน่อยเดี๋ยวเราจะเอาไปให้ตรงนู้นเดี๋ยวเราจะไปให้ตรงนี้เหมือนเขาติดเงินเพื่อนไว้รอบแรกเขาคืนเว้ย
ตายใจ
ตายใจรอบแรกเขาคืนแต่มันเป็นหลักพัน เอาเขาคืนเขาก็ยืมอีกยืมอีกยืมอีกยืมเรื่อยๆแล้วเราก็คิดว่าเดี๋ยวเขาก็คืนแหละยืมจนมันหลักหมื่น เราแบบเฮ้ยมันเยอะไปแล้วนะเธอมันเยอะไปแล้วนะแล้วสักพักหนึ่งเขาหายไป เรางงเราไม่เสียอันเนี้ยเราไม่เสียใจเรื่องเขาหายไปว่าความรักเราเสียใจเงินละ ไอเราเสียใจเงินละ
หลักหมื่น
หลักหมื่นที่ไม่ใช่ทุนการศึกษา เข้าใจไหม
เข้าใจไม่ได้ละ
เราเฮ้ยอะไรอะเกิดอะไรขึ้นเราไปเจอในเน็ตข่าวเกิดขึ้น
เป็นข่าวด้วยเหรอ
เป็นข่าวเขาไปยืมเงินคนเยอะมากเนื่องจากเขาติดพนันออนไลน์
รู้สึกไหมแบบภูมิคุ้มกันเราแข็งแรงหรือยัง
แข็งแรง
เราสามารถที่จะแบบ อย่านะ ถ้าพูดเรื่องเดือดร้อนขึ้นมาออกไป
เออ
เป็นยังหรือยัง
เป็นแล้วไม่สะดวก ไม่ว่าไม่มีเงินอ่ะก็แต่งเรื่องขึ้นมา
แต่ ยังมีมา
มี
คนที่เราคุยนี่แหละ
ใช่
เขาเปิดว่าอะไรอีก
เขาก็จะบอกว่าเดือดร้อนมากพ่อป่วยแม่ป่วยจะเกี่ยวอะไรให้เราดูนะให้เขาดูน่าสงสารอ่ะ
แล้วเราพูดว่า
อุ้ย
กูก็ป่วย
<laughs> เราเรียนรู้แล้วพี่แพท
แล้วถ้าเพื่อนเราล่ะ
แต่ถ้าเป็นเพื่อนเนี่ยให้ยืมต้องสนิทด้วยนะต้องเป็นเพื่อนสนิทให้ยืม
แต่ถ้าเข้ามาแบบนี้
ไม่แล้ว
ตูน confirm ว่า
confirm ว่าไม่ให้ยืมแน่นอนค่ะ